นี่ค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็จะไปสวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะคะ จะไปนอนกางเต็นท์ที่นั่นเลยนะคะ ทุกคน จะไปดูหมูเด้งนะคะ ทุกคน แล้วก็จะไปดูสัตว์อื่น ๆด้วยนะคะ ทุกคน ไม่ใช่แค่หมูเด้งนะคะ ทุกคน ตอนนี้เราก็มาพักกินข้าวกันก่อนนะคะ ทุกคน พักกินข้าวก่อน นี่นะ ส่วนพี่กันก็กินเป็นไก่ย่าง ส่วนพี่กรณ์ก็กินสปาเกตตี้นะคะ พ่อก็กินเป็นสปาเกตตี้นะคะ นี่สปาเกตตี้อร่อยมากค่ะ ทุกคน อร่อย อร่อยนะคะทุกคน อร่อย นี่นะคะ ตอนนี้ก็กำลังจะไปดูสัตว์นะคะ ทุกคน ที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะคะ ทุกคน นี่นะคะ ตอนนี้นะคะแล้วก็ผ่านตรงละมั่งนะคะ ทุกคน ก็เป็นของอีกัวน่านะคะ ทุกคน ตรงนี้นะคะทุกคน วันนี้เราก็ขับรถมานะคะ ทุกคน ตอนนี้ก็เป็นที่รอรถกอล์ฟนะคะ ทุกคน นี่ ตอนนี้เราก็มาถึงตรงโซนของยีราฟนะคะ ทุกคน นี่ข้างๆกรงยีราฟก็จะเป็นแรดนะคะ ทุกคน แรด ไม่ได้ด่านะทุกคน แรดจริงๆนะทุกคน <laughs> นี่นะคะ ทุกคน ตอนนี้เราก็มาถึงกรงฟลามิงโก้แล้วนะคะ ทุกคน นี่ ตอนนี้นะคะเราก็มาดูเสือนะคะ แต่ว่ารถมันวิ่งไปหน่อยนะคะ เลยอัดไม่ทันนะคะ ทุกคน นี่กรงเสือนะ ตอนนี้แล้วก็อยู่กรงนกใหญ่นะคะ ทุกคน
กรงนกใหญ่แต่เล็กอะ
นี่นะคะ ทุกคน ตอนนี้เราก็ขอมาแวะดูช้างสักหน่อยนะคะ ทุกคน นี่ค่ะทุกคน แล้วก็มาดูช้างว่ายน้ำนะคะ การโชว์ช้างว่ายน้ำนะคะ ทุกคน นี่นะคะ ทุกคน นายเป็นไงคะทุกคน ตอนนี้นะคะเราก็มาดูน้องในใต้น้ำกันนะคะ ทุกคนว่าจะเป็นยังไงนะคะทุกคน นี่นะคะ ทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ทุกคน นี่นะคะ ทุกคน ตอนนี้เราก็มาดูช้างว่ายน้ำกันนะคะ ทุกคน นี่เป็นการแสดงปิดนะคะ ทุกคน แล้วก็ช้างก็จะไปพักแล้วนะคะ ทุกคน บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวนะคะทุกคน ตอนนี้เราก็มาดูนกฟลามิงโก้นะคะ ทุกคน นี่นะคะทุกคนวันนี้เราก็มาดู เมียงแคทกันนะคะทุกคน เยอะมากค่ะทุกคนเยอะแบบเยอะมาก ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็มาดูเพนกวินอยู่ในอ่างตรงนี้ก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราค่อยออกไปข้างนอกนะคะ ทุกคน จะบอกว่าข้างในเย็นมากค่ะทุกคนบ๊ายบายเดี๋ยวเราไปดูเพนกวินเดินกัน ตอนนี้นะคะเพนกวินก็ ออกมาเดินกันแล้วนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ นี่ตัวแรกเดินมาแล้วค่ะทุกคน ทุกคนมีประมาณ10กว่าตัวได้นะคะ ทุกคน เยอะมากค่ะทุกคน นี่นะคะทุกคน เราก็มาให้อาหารนกเพนกวินกันนะคะ ทุกคน บอกเลยว่าน้องน่ารักมากนะคะ ทุกคน นี่นะคะ ทุกคนตอนนี้พี่กรณ์ก็มานั่งเล่นตรงเต็นท์ของตัวเองนะคะ เดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปข้างบนจนชมวิวนะคะเดี๋ยวเราจะไปชมวิวกันนะคะ ทุกคนไปกันค่ะ นี่นะคะ ทุกคนตอนนี้เราก็ขึ้นมาอยู่บนจุดชมวิวแล้วนะคะ ทุกคนเดี๋ยววันนี้ก็ พอแค่นี้ก่อนนะคะ ทุกคนเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไปต่อนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปดูหมูเด้งกันค่ะ ทุกคน นี่นะทุกคนบ๊ายบายค่ะ เดี๋ยววันนี้ไปนอนละ